อิงฟาวราหะมิสแฟรนกรุงเทพมาหานครแล้ก็สุดยอดต่ยมา,ยมาต้องบอกก่อนนคะว่า,วาสิ่งที่จะพูดหลังจากนี้ไม่ได้มีการเตรียมมาก่อนหรือว่าไม่มีสคริปต์นะคะอ,คอยากจะพูดจากความในใจจริงๆแล้วก็จริงๆตอนแรกคิดว่าวันนี้ ถ้าไม่ได้มีเซอร์ไพรส์ที่เมื่อกี้เกิดขึ้นเนี่ยก็กะว่าจะไม่ร้องไห้นะคะเพราะว่าเมคอัพมันานมากแต่นั่นแต่บ่ายสามเวลามันเร็วมากเลยนะคะมันผ่านไปเร็วมากจริงๆเรารู้สึกว่าเรายังคงอินอยู่ทุกเวลากับคำว่าอิงฟ้ามหานาครอ,อันดับแรกเลยน,นะคะต้องบอกว่าจริงๆฟ้าไม่เคยคิดว่าตัวเองจะมีวันนี้ ในภารของการเป็นนางงามด้วยซ้ำต้องขอบคุณการประกวดนางงามที่ทำให้หรืฟ้ารู้ว่าก็เคยเอาใจยากมากค่ะมันปัดเอ้าแม่เต็มที่เป็นเล็กไม่เป็นไรเลยลองมากแล้วนะแม่แม่ใจเย,นยน็นๆก่อน มหาคนครนะคะมันยากมากๆค่ะไม่ว่าจะเป็นปัญหาอุปสรรคต่างๆสําหรับผู้หญิงคนหนึ่งที่เราไม่เคยมีประสบการณ์ในการเป็นนางงามมาก่อนกับเซี่ยววินาทีหรือว่าโค้งสุดท้ายในช่วงวัยอายุ27มีทางเดียวคือต้องสู้อย่างเดียวค่ะให้ตายกันไปข้างหนึ่งซึ่งเราก็ทําเต็มที่ที่สุดแล้วขอบคุณพี่แอมค่ะที่ใช้หัวใจเลือกหือในวนนั้น ถ้าไม่มีพี่แอมก็คงจะไม่มีอินฟ้ามาหาชนเกิดขึ้นเพราะนั่นคือจุดกําเนิดของอินฟ้ามาหานะครขอบคุณมากๆจริงๆค่ะแล่จะบอกพี่แอมว่าพี่แอมเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆคนหนึ่งที่เป็นไมอิดอลของหนูหน่งอย่างคือเราสามารถทําใหค้คนอื่นรู้ได้ว่าถึงแม้ตัวเราจะเล็กแต่ใจเราไม่ได้เล็กค่ะและเราสามารถที่จะทําอะไรที่ยิ่งใหญ่เพื่อคนอื่นได้เช่นเดียวกันขอบคุณพี่แอมมามาก,มาก,มากค เทียมคะวันนี้หนูเอามงกุฎมิสแกรนไทยแลนด์มาฝากให้แล้วนะคะแล้วก็ยังจำเหตุการณ์ในวันที่ประกวดมิสแกรนกรุงเทพมหานครได้ค่ะขอบคุณคนที่ตั้งคำถามเมตาเวิร์ดวันนั้นที่ทำให้ฟ้าดูฉลาดขึ้นมาเป็นกำลังใจให้น้องๆนะคะตอนตอบคำถามเพราะว่ากรุงเทพฯเราต้องการคนที่ มีไม่ใช่แค่ความสวยอย่างเดียวแต่ต้องมีความฉลาดรอบด้านด้วยนะคะพอได้เข้ามาในกองนะคะต้องบอกว่าอย่างที่ได้ชมมิทิอาเลยว่าผ่านดราม่ามาค่อนข้างที่เยอะมากๆและก็เคยยอมรับว่าเคยถอดใจเหมือนกันนะคะแต่มีสิ่งหนึ่งที่ทำให้เรา เป็นแฟนคลับของอิงฟ้าก็ไม่ง่ายใช่ไหมก็เป็นสริง ก็หางานอะไรได้วยกันมาเยอะมากๆจริจงๆจนทำให้มีกำลังใจที่จะผลิตผลงานดีๆออกมาแล้วก็ขอบคุณฟอนอวันนะคะหรือว่าป๊าปา ขอบคุณบอสนะคะที่ใช้หัวใจเรื่องของเช่นเดียวกันในวันนั้นที่ทําให้เกิดอิงฟ้าหมหาชนในวันนี้อยากจะบอกกับน,น้องๆที่ไม่ได้ไปต่อในค่าคืนนี้นะคะเพราะว่าตําแหน่งที่หนึ่งมันก็มีที่เดียวจริงๆในแต่ละจังหวัดขอให้น้องๆสู้เดินตามความฝันแล้วก็ไปต่อนะคะแล้วก็สําหรับคนที่จะมาเป็นแม่ทัพกรุงเทพมหานครหลังจากพี่ฟ้านี้นะคะอยากจะบอกว่าการเป็นแม่ทัพมันมันไม่ได้ยากค่ะ แต่สิ่งที่จะต้องคิดคือความเป็นตัวตนของเราดึงมันออกมาให้ได้มากที่สุดนะคะและพี่ฟ้าเชื่อว่านางงามในยุค2023หลังจากนี้มันต้องมีอะไรมากกว่าความสวยเราจะทำยังไงให้คนจำเราได้แน่นอนว่าการเป็นกรุงเทพมหานครหนึ่งคือจะต้องเป็นคนแรกและจะทำยังไงให้คนไม่ลืมเราหลังจากที่เพื่อนอีก76จงังหวัดเดินตามหลังเรามา ขอให้น้องๆจำอินเนอร์นี้ไว้นะคะว่าหลีกให้แม่เดินก่อนนะลูก งงแล้วจะพูดอะไรก็ได้แต่ก็ต้องขอบคุณนะคะทุกคำดูกหรือว่าการบูลลี่ต่างๆถ้าหากว่าไม่มีคนติหรือว่าคำต่างๆที่เป็นคำศบพทอมามันจะทำให้ฟ้า คิดว่าตัวเองดีพอแล้วแล้วก็ไม่เกิดการพัฒนาทุกวันนี้เ้าเชืวว่อว่าพัฒนาตัวเองมาอยู่ในจุดนี้และสามารถเอาชนะใจใครหลายๆคนได้โดยเฉพาะกลุ่มนาง,งามนะคะซึ่งก็โดนมันหนักอยู่พอสมควรในช่วงแรกขอบคุณหลายๆคนที่เปิดใจยอมรับแล้วก็มองเห็นถึงศักยภาพในการพัฒนาตัวเองขอบคุณมากๆค่ะและสุดท้ายนี้นะคะก็ อยากจะขอบคุณบอสนวัดอีกครั้งหนึ่งค่ะไม่ต่างกันเลยค่ะหนูก็จะมงกลับบ้านให้ได้ค่ะบอสกับมิสแกรนเตอร์แนชวใ่นแนล ธุรกิจไม่ได้เป็นง่ายๆนะคะด่าได้ค่ะเพราะว่าตอนนี้ออกหมดแล้วค่ะทุกคีเราเล่นนะคะก็รักแม่ๆทุกคนค่ะเข้าใจว่าการดูนางงามแน่นอนว่ามันมีหลากหลายสเปคหลากหลายไทป์ของแต่ละคนชอบบ้างไม่ชอบบ้างไม่เป็นไรค่ะ ก็ขอบคุณทุกคำดูถูกเหมือนเดิมค่ะที่ทาให้ฟ้ามายืนอยู่ตรงนี้ได้แล้วก็พัฒนามีแรงที่จะพัฒนาตัวเองทําให้เห็นว่าสิ่งที่เขาพูดนั้นเราไม่ได้เป็นแบบนั้นแล้วเราสามารถที่จะก้าวข้ามผ่านคําดูถูกต่างๆได้นะคะสุดท้ายนี้ค่ะขอบคุณดีไซเนอร์ทุกคนนะคะไม่ว่าจะเป็นช่างเมคอัพหรือว่าแทน,น์ไตล์ทุกคนที่อยู่เบื้องหลังความสําเร็จของพี่ฟ้าจนมาอยู่จุดนี้ได้ขอบคุณพี่อันนะคะ เพียงคัเนี้ยแล้วก็ขอบคุณพี่เสนล,ลินด้วยนะคะขอบคุณพี่เลี้ยงทุกคนนะคะขอบคุณอาจารย์เชษแล้วก็ขอบคุณพี่สันขอบคุณพี่สันสุดมากขอบคุณป้าแดดด้วยนะคะพี่สันขอบคุณเพรับความสำเร็จทุกทุกคนแล้วก็ สำคัญที่สุดเลยนะคะขอบคุณพี่อีกครั้งหนึ่งที่เป็นจุดกำเนิดที่ทำให้หนูได้มาอยู่ตรงนี้แล้วก็ขอบคุณบอนวันขอบคุณพี่ๆในกองมิสแกรนท h ยแลนด์ทุกคนนะคะไม่ว่าจะเป็นพี่ว่าพี่หมีวีเตท๋ทุกๆคนเลยที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของวันนี้แล้วก็ขอบคุณน้นองๆท็อปสิบมิสแกรนท h ยแลนด์ทุกคน,นะคะ่ะ เป็นครอบครัวที่อบอุ่นเสมอมานะคะแล้วก็ขอบคุณรุ่นที่นางงามมิสการไทยแลนด์ทุกๆกคนเลยที่เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับฟ้ามาตลอดนะคะสุดท้ายนี้ขอบคุณแฟนคลับทุกคนที่อยู่เป็นครอบครัวตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้หรือบางคนนะจะเพิ่งเริ่มติดตามกันก็ตามแต่ว่า บูดบุญมากๆค่ะสุดท้ายนี้ก็อยากจะบอกว่าหลายสุดท้ายแล้วะเจ้ามงกลับบ้านเราให้ได้ค่ะอิงฟ้าวราห์ะมิสแกรนด์ไทยแลนด์ังนีเลยครับอินฟ้า